ครับ สวัสดีครับผม พบพ้อกันกับช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยนะครับ
เจ้ามา สังคมมาจั่งซี้แม่นก
มื้อนี้
มันนกมีรุ่น
วันอาทิตย์ครับ
มี ใครอยู่เด้
ครับ ทุ่งกว้าง
มาต่อนกกับทีมงานครับมื้อนี้มา3คนครับ
มาหลาย
ผมเอานกฝึกมา นี่ครับ อาจารย์ใหญ่นานสวัสดีครับเลยบาน เอาหูทิพย์ใส่อยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ อันนี้เซียนร่องครับ
ครับสวัสดีครับ
ส่วนผมเอานกฝึกมาครับ ใส่ไว้ต้นกุงนี่ครับ ขันแหน่บ่ขันแหน่ครับนี่ หัวก็ขันขึ้นอีกเซียนร่องใส่ไว้ต้นเสือกใหญ่พุ่นครับ ส่วนอาจารย์ใหญ่นี่ใส่ไว้พี่ครับต้นขามพี่ นกป่าก็ยัง มิดอิงติ่งอยู่พี่น้อง นกต่อก็กำลังขันเรื่อยๆครับนกฝึกครับ ฝึกเทียที่เกียรติครับ เจ้าเพชรลำชีครับนี่ ขันแหน่บ่ขันแหน่พี่น้อง
โอ้ยที่ตก
สู้ไหนได้ถึงนั้นบ่
แต่ว่า บอกว่านี่ก็ บ่มีนกต่อแล้วมันดอกไป
อืม
มันบอกว่ามันอยู่แต่ก่อนยังใครอยู่เด้เพราะมันมีนกต่อมันเล่นอยู่ตอนนี้
เบิ่งเพิ่นอาจารย์ใหญ่เพิ่นกำลังคุยกับเซียนร่องครับ
ตอนนั้นก็อยู่ประมาณนู้นเหรอ
ทางนี้ก็แม่น
คิดได้อย่ามาสวยปานนี้เนาะ
พระเจ้าเลี้ยงควายครับ นี่ มาไกลบ้านเติบอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ครับทาง ส้น
อ่านบ่ซั่น
เพิ่นเลี้ยงควายเพิ่นถามครับว่าหมานบ่ว่าซั่น <laughs> ยอดบ่นี่พี่น้อง
เมื่อวานไม่มีนกป่า
วางได้ก่อ
ใช่
คันเว้ากับลูกคันกูอยากหยังก็หาสู่กินว่าติ
เออ
เป็นหยังคือเว้าจังซั่น
<laughs>
ฮะ
โอ้ย ก็เว้าไปจั่งซั้นแหล้วอย่าบอกใครก็อยู่ซื่อๆเด้เว้ามันบ่ซีเรียสก็
เออ บ่
เออ
คันตายนี่บ่ได้กินเด้แม่นบ่
โอ้ยตายพี่ที่ผมฮู้บ่เห็นว่า ก็ยังมาล่างแฟนผมเนี่ยต่อยนี่
เออ
เขาเฮ็ดหมูกระทะเอาไปตั้งให้เรา ก็บ่เห็นเรามานั่งกินนี่ล่ะ
ตายแล้ว
ตายแล้วตาย2 ปีแล้วเด้
ไปแล้วไป
เออ
เออ
โอ้ยใครใครตัวนั้นเนาะ
อันเดียว บ่ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่ก็ยังว่า เพิ่นอยากจังให้เพิ่นกินถ้าเพิ่นนั่งอยู่นำนั่นจะกินโลดนะลูก
เออเออ
เออใครก็ โอ้เพิ่นตายแล้วเพิ่นอยากเพิ่นเคยกินอันนี้โตสูสันหาไปก็โอ้ยแล้วแล้วเนาะ
โอ้
เออ
ก็เลยบอกกับลูกว่า ช่วงกูยังมีชีวิตอยู่นี่หามาให้กูกินโลด
โอ้ยหามากินโลดว่าซั่นดอก
อยากหยังก็ดี
โอ้ยโอ้ยพอเรากินนี่เรา เขาเคยกินรู้แต่ก็หาไม่กินแล้วก็เขาก็เห็นเรานั่งกินอยู่เด้ว่าซั่นดอก
เออ
ใครก็สู้สิไว้หน้าธาตุอยู่ว่าซั่นดอก
เออ โอ้ คักๆ เว้ย แม่นอีหลี แม่นอีหลี แม่น
ได้กินตั้งแต่ปากเจ้าของวับวับวับ พอกับนี่จักได้กินหยังน้อ บ่เคยคิดนำจักเทื่อนี่
โอ้ เลี้ยงหมูหลายๆ บัดนี้ เดี๋ยวนี้ก็เป็นลูกน้องเขา
เป็นลูกน้องเขา
เออ เขาซื้อหมูให้เลี้ยง
เออ
เออ คันขายก็เขาให้ใช้เทื่อหลายปานใดบัดนี้
ก็ได้หลายก็ให้เขาก็ให้หลาย
คันขายได้หลายก็ให้หลาย
เออ แต่เขาบ่อยากให้หลายดอก
เขาว่าเอาให้กับเจ้าก็บ่ได้ใช้ เขาว่าจั่งซี้บ่
ไว้ใช้มีแต่หลาน
เอาให้หลาน โอ้
ต้องเงินผู้เฒ่าหั่นละ
เออ เออ
ต้องเงินผู้เฒ่า เงินผู้การ มันพิการนะ
เออ
เออ ผู้ปู่บ่ได้ใช้ดอก หลานน้อยสองคน สามคนนั่นละ
โอ้
เขาบ่คิดข้างดอก เงินผู้เฒ่าออกแล้วบ่ปู่ดอก <laughs> หลาน
โอ้โธ่ คือดีแท้วะ
คักเกินเนี่ย
บาดนี้ เว้าก็อายุมั่นขวัญยืน เกิดตายนี่เฮ็ดพินัยกรรมไว้เด้อนกหลายๆ นั่น
เออ
ยินบ่
ไงก็
เฮ็ดพินัยกรรมไว้เด้อนกหลายๆ สิให้ผู้ใด
ไอ้สองคนหนึ่ง
นกน่ะแหม
นก โอ้
เกิดเป็นหยังลงไปสิให้ผู้ใด
เออ สิเขียนไว้แล้วแหม
เออ
ใส่กระดาษแล้วสิเอาไว้พุ่นละ
เออ อันนี้สิให้เซียนร่องเด้อ
เออ
ตัวนี้ให้เซียนทูนเด้อ ว่าจั่งซี้บ่
เออ
บ่ให้ผู้ใหญ่น้อยจักโตบ่
เออ ผู้ใหญ่น้อยก็สิให้อยู่
ติ ห่วย เว้าก็อายุมั่นขวัญยืนเด้อล่ะ บ่แม่นว่าให้
เอ้า อันเว้า มันเฮาบ่ซีเรียส เฮาบ่เว้าไปจั่งซั่นล่ะเนี่ยพ่อ
เออ เฮาเว้าม่วนๆ เนาะ
เออ หนูหัวม่วน
เออ มื้อนี้มากินข้าวป่าพี่น้อง
ใครก็เฮาสินั่นซื่อ
ครับ สภาพท่งไฮ่ท่งนาพุ้นครับ บ่มีหยังดอกครับ เบิ่งแล้ว โสกันเล่นไป ก็สิอยู่เบิดมื้อละ ห่อข้าวมานำครับ จั่งซั้นผมกับใหญ่เถียน เซียนรอง
ครับ
ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ มันเข้าหาบ่เสียลอง
มันได้เหีย
เข้าหาอยู่สิ
เข้าอยู่
เขาก็ค่อยเข้ามาครับ มี
ตัวนึงนี่ไปแล้ว ตัวอยู่นี่ บินพุ่นแล้ว
ฮะ
ตัวนึงบินพุ่นแล้ว